สวัสดีครับผมนี่คือช่อง peeterland นะครับ และวันนี้ผมจะมาเกรียนคน ด้วยโทรศัพท์ ฮัลโหลครับบอส ตอนนี้ผมกำลังเดินตามคุณตำรวจ คนหนึ่งอยู่ฮะ ข้างหน้าผมมีน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งครับบอสข้างในน่าจะมีสองคนแล้วครับคนหนึ่งผมสี เหลืองคนหนึ่งน่าจะผมสีเทาออกเหลืองๆหน่อยหนึ่ง
สีบรอนซ์ครับ
บอสให้ผมเล่นคนไหนครับ คนสีเหลืองเหรอ บอสบอกให้ผมใช้มีดแทงเลยเหรอ
ฮัลโหลครับว่าไงเจ้าหน้าที่
ครับบอส
เบื้องต้นผมได้การ
จะดีอะครับบอส
มีการข่มขู่ผมอะเบื้องต้น
<laughs>
การ รวมตัวสอนอนะครับปิดล้อมทางเข้าออก ทุกเส้นทาง
บอสครับ เขาจะวางแผนจับผมแล้วครับบอส
ได้ได้ เตรียมตัว
บอสมีแผนอื่นไหมครับบอส
ไปดีกว่า ผมโดนด้วยแน่เลยเนี่ย
เตรียมตัวเปิดเคอร์ฟิวเลยนะครับอะไรนะครับจับตายวิสามัญ
<laughs> บอสครับผมได้ยินว่าเขาจะวิสามัญผมครับ
เอ่อได้ครับ เดี๋ยวผมรอขอดูสถานการณ์อีกนิดนึงครับ
ผมว่าคุยกันดีกว่าไหม
ได้ได้เฮ้ยถึงกับใช้ปืนกลอาก้า M4 เลยครับโอ้โห
ถ้าเกิดผมไม่ไหวนี้บอสบอกว่ามีกำลังเสริมใช่ไหมบอส
โอเคครับ อะไรนะครับ
ครับได้ครับบอส
มีฮอด้วยอะโอเคได้ได้ครับฮอติดอาวุธป่ะครับอ๋อโอเคครับ
อะไรนะบอสบอสมีเครื่องบินเจ็ตด้วยเหรอ
เฮ้ยใจเย็นนะครับ
บอสส่งมาเลยดีกว่าบอส
อย่าถึงขั้นต้องใช้นิวเคลียร์ RPG บาซูก้าจรวดเลยครับ
อะไรนะครับบอสมียานอวกาศด้วยเหรอ
อันตรายเดี๋ยว โอ้ อะไรนะ
บอสได้มายังไงอะบอส
ไม่อย่าเอาอุกกาบาตชนโลกไม่เอาไม่เอาไม่เอา อันตรายเกินไปครับประชาชนทั่วไปเขาจะโดนด้วยเบื้องต้น
อะไรนะบอสบอสบอกว่าบอสซื้อดวงอาทิตย์เลยเหรอ
อะไรนะอะไรจะจ้างเอเลี่ยนมาด้วยเอเลี่ยนโอ้โห ทอด้วยเหรอ
ถอ
เยอะเลย
อะไรนะบอสบอสบอกว่าบอสซื้อมาเวลอะ บอสเป็นเพื่อนกับไอรอนแมนด้วยเหรอบอสบอสบอกว่าพิกัดสถานีตำรวจเนี่ย ให้ไอรอนแมนบินมายิงจรวดใส่ได้เลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับนนทกจะเรียกนนทกมาด้วยเหรอ ราม ได้ได้ครับ น่าจะไหวเนาะกับมาเวลใช่ไหมครับผมอ่ะ
บอสครับผมมีข่าวมาบอก ตำรวจเขาบอกว่าเขาจ้างนนทกครับนนทกเหรอบอสบอกว่านนทกไม่เท่าไหร่อ่ะ บอสบอกบอสมีหนุมานเหรอ บอสบอกบอสสู้ได้ใช่ไหมบอส
อะไรนะ อ๋อเบื้องต้นอ๋ออะไรนะผ้าอภัยมณี
What are we gonna do? We are so fucked.
อยู่ตรงนี้ที่สมิลา อยู่นานแล้ว
ครับบอส ครับครับ
อ๋อครับครับผม
เรือดำน้ำใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าเขาจะเอาเรือดำน้ำมาครับ
ได้ครับได้ครับ ใครขับนะฮะชื่ออะไรนะประยุทธ์
เออ
เอาไปเลย
มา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 
ไม่เคยปากมือกันเลยนะ
สวัสดีครับบอส
ประเด็นเนี้ย
ครับผม
แท็กซี่
ได้ยินครับได้ยินได้ยินตอนนี้ผมอยู่ในโรงพยาบาลแล้วครับ
ไม่ต้องย้ำคำว่าน้องชายบอกก็ได้นะ
ฮะ
ตอนนี้ข้างหลังผม
อ้าวก็เป็นน้องชายไง
มีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่สองคนครับ
ก็ใช่ไง
สองคน
แอบอกหักเลยนะที่ว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่หมวกสีแดงแล้วก็
พี่สาวว่าเป็นพี่สาว แอบอกหักไปเลย
ผู้ชายใส่เสื้อสีดำกำลังคุยกันอยู่
ฮะ
นะ
เขาพูดถึงแล้วเขาพูดถึง
<laughs> ครับครับบอส ให้ผมตามไปก่อนใช่ไหมครับ ได้ครับ
ทำอะไรอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอะไม่เนียนเลยไม่เนียน
ไม่มีอะไรนะผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยได้ยินนะ ได้ยินนะ จะตามอะไรหรอ
ไม่มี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 
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มี
จะตามเรากับน้องทำไมได้ยินนะได้ยินนะ
ไม่มีไม่ผมมาเดินเล่นไม่มีครับไม่มี
ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่โอ้พูดเสียงดังมาก
ไม่มีไม่มี
โหลครับบอส
เลย เออผมขับบอส
สูทดำอะครับ
เขาจะสะกดรอยตามน้อง
บอสให้ผมทำไงอะ
แล้วคุณจะมาสะกดรอยตามลูกดิฉันทำไมคะ
มาเล่นด้วย
เขาบอกว่าผู้หญิง
ครับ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 
ใส่หมวกสีแดงกับผู้ชาย
คุณเป็นใครเนี่ย
อ่าบอส
เสื้อสีดำ
ชิบหาย
โทรหาบอส
กูอยู่ไม่ได้แล้ว
บอสได้ผมเก็บเลยไหมครับ
สวัสดีครับบอส
ผมแอบชอบเขาอยู่นะ
สวัสดีครับบอสตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วฮะบอสบอกให้ผมตามผู้หญิงคนข้างในผมหมวกสีแดงใช่ไหมครับ
ตายห่าหมดแล้วลูก
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้ผมกำลังตามดูเขาอยู่ บอสครับตอนนี้มีคนมาคุยกับผมด้วยครับคุยกับเขาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมนี่แหละบอสผมนี่แหละบอส
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับบอส ว่าไงนะฮะ
เนาะ ว่าคุยกับเราจบละ
โอเคบอสผมเจอคนที่ จะขโมยประตูรถแล้วครับ
ฮะ เดี๋ยวใครขโมยใจเย็นคุณ
ตอนนี้เป้าหมายยังไม่รู้ตัว
ค่อยๆพูดค่อยๆจาก่อนพ่อหนุ่ม
เป็น เจ้าของน่าจะเป็นผู้หญิงผมสีแดง
เดี๋ยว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 
ใส่ชุดนุ่มน้อยห่มน้อย
เดี๋ยวเกินไปพอคุณ
น่าจะกินบุฟเฟ่เยอะไปหน่อยหนึ่ง
อ่าได้เล่นนะพูดจาอย่างงี้
ผมว่าผมจะฉกเศษประตูรถเข้าไปอะ
อ่า
และผมว่าจะกลับมาขูดรถเขาด้วย
ได้ได้รู้เปล่ารถคันไหนของเราอ่ะเฮ้ยรู้เปล่า
ครับบอส
ครับครับไหนบอสคนไหนก็เอามาคุยดิ
บอส
บอสชื่ออะไรวะ
ผมว่าเป้าหมายเริ่มจะรู้ตัวแล้วครับ
ฮะ เดี๋ยวบอสคนไหน
ครับบอส ตอนนี้เขาอยู่ข้างหลังผมครับ
บอสคนไหนนะ บอสคนไหนนะหืม
บอสครับ mayday ครับ
บอสคนไหน
ผมออกไม่ได้
บอสชื่ออะไร
ผมโดนข่มขู่
พบบุคคลต้องสงสัยค่ะ คาดว่าจะขโมยเศษเหล็กเฮลเฮล
ครับบอส ให้ผม
รหัส 001เฮล
ดูสถานการณ์ไปก่อนใช่ไหมครับ ได้ครับบอสผม
ช่างมีข้าวอยู่ไหม
ผมจะรอดูครับ สวัสดีครับผมขอทางหน่อย ผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
เหรอคะ
ผมเจอรถเป้าหมายแล้วครับเป็นรถสีขาว น่าจะเป็น R32
เรียบร้อยนะครับ
เจ้าของรถน่าจะ ไม่มีความรู้เรื่องรถเท่าไหร่ครับเพราะแต่งรถได้ห่วยแตกเลย
คุณไปเคลียร์เขาเอง
ครับผม
ดิสเครดิต
ไปเกินไป
โอเคบอสกรีดรถเขาเลยใช่ไหม
ซื้อต่อมาครับคันนี้
เล่นเลยป่ะเล่นเลยป่ะเดี๋ยวช่างช่วย
นะ
หน้าอู่เลยออกจากอู่แล้วดักเอาป่ะโอ้
228
ใครวะ
228
ผมแกรอลออฟรีเวียครับ
แกรอน
แกรอลครับ
แกรอนอะไร
ดูปากนัชชานะคะแกรอล
เมืองลีเวีย
สวัสดีครับ
พี่บ่าวมาจากเมืองลีเวีย
ใช่ผมมาจากเมืองรีเวียครับ
เมืองเวทมนต์ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเมืองธรรมดานี่แหละ
เอาจบละไปละ
เดี๋ยวมาดิ เมืองเวทมนต์ครับ
อ๋อสุดยอดไปเลยอ๋อสุดยอดไปเลย
ไอสัตว์แค่นี้เหรอวะ แค่นี้เหรอ
แหละไม่มีอะไร
เก่งมากเลย
แล้วคุณแกรอนมาทำอะไรที่อู่คะ
แกเรา ต้องออกเสียงแบบแกเรา
แกรอนมาทำอะไรที่
แกเรา
คุณแกรอน
แกเราแกเรา เร็วเร็วออกเสียงเลยครับนับ3 1 2แกเรา เร็วช่างออกเสียงเร็วออกเสียงตามผมนะช่างนับ1 2 3แกเรา ไอช่าง แม่งไม่ไหวเลยสัตว์ โอเคครับบอส ผมเจอรถข้างหน้าครับให้ทุบกระจกเลยครับแบบตังสอนใช่ไหมครับได้เลยครับบอสผมจะทำการทุบกระจก รถคันนี้แล้วนะฮะ
เฮ้ยคุณกระรอกแห่งเวีย ใจเย็น
กระจกบานหนึ่งก็โรงพยาบาลหนึ่งรอบ
ครับข้างนอกมีรถมารับใช่ไหมครับโอเคครับบอส
โอเคค่ะ
คุณกระรอกใจเย็น
อะไรนะฮะ มีอะไรเข้าไปครับเนี่ยไอ้คุณผมไม่ชอบคุณเลยคุณออกเสียงชื่อผมผิดอะช่างต้องออกเสียงแบบผมนะช่างต้องออกเสียงว่าแกรอ
แกรอ
ไม่แกรอ เร็วช่าง1 2ครับแกรอ
แกรอ
ดีมากช่าง
ดีมาก พี่ดิวทำอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย กูจะไปทุบรถเทียนนี่อย่างไรวะ
ร้อนนะครับผมกระเป๋า190ครับ
มันล็อกอะไรด้วยวะ
ครับ
1,800จ้ากระเป๋า54จ้า
คันนี้ใช่ไหมบอล ไปแล้วเว้ย บอส บอส ไอ้เหี้ยรถใครวะเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยลักกี้ ลักกี้ อ้าว สวัสดีครับบอส
ทำไม
ตอนนี้มีผู้หญิง เขาได้ขับขึ้นมานั่งกับผมครับบอสผมควรทำยังไงดี
เฮียมันคุณโดนลักพาตัว
เขากล่าวหาว่าผมกำลังลักพาตัวด้วยฮะผมจะพากลับบ้าน ไม่น่าตามใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าเขาจะพาหนูกลับบ้าน เขาคุยโทรศัพท์กับบอสเขาตลอดทางนะ
ผมว่า ทางสะดวกครับ
บอสเขาน่าจะเป็นลูกเทพ
ทางสะดวกครับบอสไม่มีอะไร คอยขัดขวางเราได้ครับบอส
คุณแกรอนคะคุณจะไปไหนคะเนี่ย
รักนะบอสจุ๊บๆอะไรนะครับ
เอา คุณแกรอนจะไปไหนคะ
ครับ อ๋อขับรถเล่นครับไม่มีอะไรครับ
อ๋อ
แต่ลงไหนครับเนี่ย
ลงหน้าโรงพยาบาลแล้วกันค่ะ
โอ้ จะดีเหรอครับ ถ้าเกิดน้ำมันหมดทำไงครับ
ทำใจค่ะ
ทำใจที่เป็นยาเหรอ
ใช่ค่ะที่ว่าเป็นผงผงอ่ะตอง
ว้า ว่าแต่นี่มันรถใครครับเนี่ย
นั่นน่ะสิคะคุณแกรอนไปเอารถใครมาคะเนี่ยคุณแกรอนน่าจะติดคุกนะคะ
โอ้จริงเลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะคุณแกรอนควรจะเอารถไปคืนเขานะคะ
คุณ พอดีกุญแจมันค้างด้วยอะครับ
อ๋อ
お前はもう死んでいる。
ใช่ครับชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โห
ถ้าอย่างนั้นนี่ค่ะ คุณแก
โอ้โห
นะ
โอ้ อ้า
อ่าเดินกลับสิคะคุณแกรอนรออะไร
ว อ้า วฮัลโหลครับบอส รถมันเสียครับบอสผมอยู่กับตัวประกันด้วยครับทำไงดีครับบอสกลับไม่ได้ครับอยู่กลางป่าเลยครับบอสบอกว่าเก็บตัวประกันไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับให้จัดการตัวประกันเลย โอเคผมเข้าใจครับจัดการเลยนะ ตอนนี้เขาหันหลังแล้ว ทำตามคำสั่งบอส